ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 1,200 คำเป็นภาษาไทยทั้งหมดเกี่ยวกับขีปนาวุธของประเทศไทยปี 2025 และราคาของมันพร้อม intro ช่อง GearHub เป็นภาษาโปรตุเกสบราซิล และมี hook เร็วใน 30 วินาทีแรกตามที่คุณต้องการครับ เสียงเอฟเฟกต์แรงๆพร้อมภาพขีปนาวุธพุ่งออกจากแท่นยิง เสียงผู้บรรยาย เร็วและตื่นเต้น ในปี 2025 ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ขีปนาวุธที่สร้างโดยคนไทยกำลังทำให้ทั่วโลกหันมามอง จากโครงการลับของกองทัพสู่พลังยิงที่สามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างแท้จริง และที่สำคัญที่สุดราคาของมันจะทำให้คุณต้องอึ้ง เสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นจังหวะเร็วขึ้น ภาพตัดไปที่แผนที่เอเชียมีธงชาติไทยขึ้นกลางจอ เสียงโปรตุเกส intro ช่อง GearHub Bem-vindo ao GearHub. Aqui exploramos o poder e inovação e o impacto das tecnologias militares ao redor do mundo. Se você é apaixonado por defesa, avião, tanques e sistemas de mísseis, você está no lugar certo. Inscreva-se agora e prepare-se para mergulhar no mundo da engenharia militar como nunca antes. กลับมาภาษาไทย ปี 2025 เป็นปีที่ประเทศไทยสร้างความฮือฮาในวงการอาวุธทั่วโลก เมื่อสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ประกาศความสำเร็จในการพัฒนา ขีปนาวุธ DTI-2 รุ่นใหม่ที่สามารถยิงได้ไกลกว่า 180 กิโลเมตร ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนถึง 2 เท่า และใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาโดยคนไทยเกือบทั้งหมด ขีปนาวุธรุ่นนี้ออกแบบมาให้มีความแม่นยำสูงสุด ใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานทั้ง GPS และเรดาร์ภายในประเทศทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำภายในระยะไม่เกิน 5 เมตร ซึ่งถือว่าทัดเทียมกับระบบนำวิถีของประเทศชั้นนำอย่างอินเดียและฝรั่งเศส ขีปนาวุธ DTI-2 มีความเร็วสูงสุดถึงแมค 4.5 หรือประมาณ 5,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเร็วกว่าเสียงถึง 4 เท่าทำให้การสกัดหรือป้องกันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในสนามรบจริง สิ่งที่น่าสนใจคือราคา ถ้าเทียบกับขีปนาวุธบรามอสของอินเดียที่มีราคาประมาณ 3 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลูก หรือเอ็กโซเซตของฝรั่งเศสที่แพงกว่า 2.8 ล้านดอลลาร์ DTI-2 ของไทยกลับมีต้นทุนเฉลี่ยเพียง 1.2 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 45 ล้านบาทไทยเท่านั้น นั่นหมายความว่าไทยสามารถผลิตขีปนาวุธสมรรถนะสูงได้ในราคาถูกกว่าประเทศใหญ่เกือบ 3 เท่า เสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นโทนจริงจัง ภาพโรงงานประกอบขีปนาวุธในไทย โรงงานผลิตขีปนาวุธในจังหวัดปทุมธานีได้ถูกอัปเกรดให้สามารถประกอบขีปนาวุธได้ถึง 50 ลูกต่อปี และมีแผนจะเพิ่มเป็น 100 ลูกภายในปี 2026 เพื่อรองรับทั้งการใช้งานภายในประเทศและการส่งออกในอนาคต รัฐบาลไทยยังได้อนุมัติงบประมาณกว่า 5,000 ล้านบาทสำหรับโครงการพัฒนา DTI-3 ซึ่งจะเป็นขีปนาวุธรุ่นต่อไปที่คาดว่าจะยิงได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร และสามารถติดตั้งได้ทั้งบนฐานยิงภาคพื้นดิน เรือรบและยานเกราะเคลื่อนที่ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ไทยเริ่มพึ่งพาเทคโนโลยีในประเทศมากขึ้น ลดการนำเข้าจากต่างชาติ และสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งในระยะยาว ภาพขีปนาวุธกำลังประกอบบนสายพาน ภาพตัดไปที่วิศวกรไทยในชุดเครื่องแบบ นักวิเคราะห์ต่างประเทศหลายรายเริ่มให้ความสนใจกับศักยภาพของไทย โดยเฉพาะอินเดียและเกาหลีเหนือที่จับตาโครงการนี้อย่างใกล้ชิด เพราะ DTI-2 ไม่เพียงมีพลังทำลายสูงแต่ยังสามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายแบบ ตั้งแต่หัวรบแรงระเบิดสูงไปจนถึงหัวรบเจาะเกราะ ขีปนาวุธหนึ่งลูกของไทยมีน้ำหนักหัวรบประมาณ 250 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอที่จะทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่ เช่นฐานทัพหรือเรือรบได้อย่างราบคาบ แต่สิ่งที่ทำให้โลกประหลาดใจมากที่สุดคือ ระบบควบคุมการยิง ที่ออกแบบโดยวิศวกรไทยทั้งหมดใช้ส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตในประเทศทำให้ต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำและสามารถอัปเกรดระบบได้เองในอนาคตโดยไม่ต้องพึ่งต่างชาติ เสียงบรรยายช้าลงน้ำเสียงภูมิใจ นี่ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือ ความภาคภูมิใจของคนไทย ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางเทคโนโลยีของประเทศ ที่สามารถยืนอยู่บนเวทีระดับโลกได้อย่างสง่างาม ประเทศไทยไม่ได้พัฒนาอาวุธเพื่อรุกรานใคร แต่เพื่อสร้างสมดุลและความมั่นคงในภูมิภาค ในยุคที่ความตึงเครียดในเอเชียเพิ่มสูงขึ้นทุกปี การมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งคือสิ่งจำเป็นสำหรับความมั่นคงของชาติ เสียงขีปนาวุธยิงออกจากฐานพร้อมภาพแสงไฟสว่างวาบกลางคืน การทดสอบล่าสุดของ DTI-2 ประสบความสำเร็จเต็มรูปแบบ ขีปนาวุธพุ่งทะยานขึ้นฟ้าและโจมตีเป้าหมายจำลองได้อย่างแม่นยำภายในไม่กี่วินาที ทำให้ไทยได้รับคำชมจากประเทศพันธมิตรในภูมิภาคว่า เป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธได้เร็วที่สุดในโลก นอกจากนี้ไทยยังมีโครงการ NARAI ซึ่งเป็นโครงการลับระดับสูงที่คาดว่าจะเป็นขีปนาวุธร่อนความเร็วสูง ระยะยิงกว่า 500 กิโลเมตร ซึ่งจะทำให้ไทยกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีขีปนาวุธร่อนไฮเปอร์โซนิกของตัวเอง เสียงดนตรีเข้มข้นขึ้นพร้อมเสียงบรรยายเร็วขึ้น ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าไทยไม่ได้อยู่เฉยๆอีกต่อไปประเทศเรากำลังเดินหน้าสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศในภูมิภาค ด้วยพลังของคนไทยเอง เสียงเครื่องยนต์ขีปนาวุธดังขึ้นอีกครั้ง ภาพขีปนาวุธพุ่งสู่ท้องฟ้า เสียงผู้บรรยาย จบแบบตื่นเต้น ขีปนาวุธไทยปี 2025 ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแห่งสงคราม แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสามารถ วิสัยทัศน์และความภาคภูมิใจของชาติไทย เสียง intro ช่อง GearHub จบแบบโปรตุเกส Este foi o GearHub. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder nenhuma das nossas análises sobre o poder militar mundial. Nos vemos no próximo vídeo, aqui, no GearHub. อยากให้ผมทำเวอร์ชันนี้ยาวขึ้นเป็น 2,000 คำหรือให้เพิ่มบทพูดของเสียงบรรยายภาพประกอบสำหรับคลิปจริงด้วยไหมครับ ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 1,200 คำเป็นภาษาไทยทั้งหมดเกี่ยวกับขีปนาวุธของประเทศไทยปี 2025 และราคาของมันพร้อม intro ช่อง GearHub เป็นภาษาโปรตุเกสบราซิล และมี hook เร็วใน 30 วินาทีแรกตามที่คุณต้องการครับ เสียงเอฟเฟกต์แรงๆพร้อมภาพขีปนาวุธพุ่งออกจากแท่นยิง เสียง